สวัสดีครับผมโน้ตครับจาก ZoomCamera ครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว GoPro Hero แปด Black ครับซึ่งก็ได้มีโอกาสนะครับจาก GoPro Thailand นะครับเขาเชิญไปร่วมทดสอบนะฮะถึงพัทยาเลยนะครับไปกันหลายคนเลยนะครับผมไปทดสอบมาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากดูครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้จัก ZoomCamera นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องดิจิตอลประกันศูนย์ทุกยี่ห้อนะครับพร้อมทั้งมีอุปกรณ์ให้เลือกมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่หาของตัวไหนไม่ได้นะครับให้ลองมาหาที่ ZoomCamera ครับผม โอเคครับทีนี้เรามาเข้ารีวิวกันดีกว่านะครับจากการที่ผมได้ไปลองทดสอบมานะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลสปงสเปคมาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัว GoPro Hero แปด เองเนี่ย รูปร่างภายภายนอกนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้ต่างจากตัวเจ็ดมากนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะทำให้เล็กลงนะครับเล็กลงไปประมาณ จริงๆต้องบอกว่าเบาลงนะฮะเบาลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างของเขานะครับก็จะมีในส่วนของ โฟลเดอร์ Mount Finger นะครับตัวนี้ เป็นคล้ายๆบานพับนะครับซึ่งก็จะเขาเรียกว่าอะไรก็จะพับลงมานะครับแล้วก็เอาไปสามารถเอาไปติดกับพวกไม้โพ ติดกับอุปกรณ์อื่นต่างๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะพับลงมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องแบตเตอรี่นะครับก็คือปกติของ GoPro รุ่นเก่าๆนะครับช่องแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะแต่ว่าตัว GoPro แปดเนี่ยเขาเอามาไว้ข้างๆนะครับเวลาเปลี่ยนแบตเสียบนู่นนี่นั่นถอดการ์ดอะไรเงี้ยครับมันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องถอดออกมาเหมือนตัวเก่าๆอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้ครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัว Media Mod นะครับไอตัวนี้นะครับก็คืออุปกรณ์เสริมที่เพิ่มมาสำหรับสาย Vlogger หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับที่ ต้องการที่จะใส่อุปกรณ์เสริมเป็นเช่นไมค์นะครับเสียบปุ๊บมันจะมีไมค์มาเลยนะครับเป็น shotgun ติดอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็สามารถเสียบไมค์อื่นเพิ่มเติมได้ด้วยนะอ่าเสียบไมค์อื่นเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับมีจอพับขึ้นมามองเห็นหน้าตัวเองได้อะไรเงี้ยนะครับหรือจะเป็นพวกพอร์ตต่างๆ ยู เอส บี Type C มี Cold Shoe นะครับสามารถใส่กับไอตัวไฟนะครับไฟเนี่ยเป็นไฟแบบกันน้ำได้ด้วยนะถ้าเป็นของ GoPro เนี่ยออยู่ที่ประมาณสองร้อยลูเมนนะครับความสว่างนะครับก็มีตัวไฟ แอล อี ดี อะไรเงี้ยมีอุปกรณ์ครบคงครบครันนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะถ่าย Vlog นะครับหรือว่า Vlog นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Media Mod นะฮะ ถัดมานะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องสเปคกันคร่าวๆกันบ้างนะครับสเปคเนี่ยต้องบอกว่าเขาคล้ายๆเดิมเลยนะจะบอกว่าเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับก็คือ ถ่าย โฟร์ เค นะครับที่ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ Full เอช ดี ได้ สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec ภาพนิ่งก็ได้ สิบสอง ล้านนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการลงน้ำนะครับลงน้ำเนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบ เมตรนะครับไม่ไม่ใส่ housing นะครับถ้าใส่ housing เข้าไปเนี่ยก็จะได้ หกสิบ เมตรก็ว่ากันไปนะครับก็มี จี พี เอส มีนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมสิ่งที่เขา เพิ่มเข้ามานะครับในตัว Hero แปด ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะมองว่าเขาจะเพิ่มมาในส่วนของฟีเจอร์ที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟีเจอร์กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับโอเคครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Hyper Smooth นะครับก็คือตัวกันสั่นดิจิตอลของ GoPro ที่มีมาในรุ่นก่อนหน้านะครับรุ่น เจ็ด อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าเขาก็ทำได้ดีแล้วนะอ่าถ้าใครเคยดูคลิปตัวเก่านะครับผมเอาไปวิ่งตรง บี ที เอส ช่องนนทรีนะฮะก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมันมันก็มันก็โหดแล้วนะมันก็เทพแล้วนะแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมีตัวใหม่ออกมานะครับตัวนี้จะเป็น Hyper Smooth สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งเขาบอกว่าดีกว่าเดิมนะฮะผมก็ได้เอาไปทดสอบมาแล้วนะครับโดยการที่โอ้โหหลายอย่างเลยนะครับทั้งให้ทั้งวิ่งนะครับเป็นการวิ่งแล้วก็ในส่วนของการไปขึ้นรถ buggy นะครับ เอ ที วี อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถือถ่ายนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเฮ้ยมันมัน มันดีกว่าเดิมอ่ะเออมันดีกว่า Hero เจ็ด ตัวเดิมนะครับทั้งทั้งที่เป็นอ่าทั้งทั้งที่เป็น Hyper Smooth เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะเปิด boost เพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับทำให้มันนิ่งเข้าไปอีกนะฮะพอเราเปิด boost เนี่ยสังเกตว่าแกนที่มันเป็นแกน horizon นะครับก็คือแกนที่เป็นแกนแนวแนวแนวนอนเนี่ยมันแทบจะไม่ไม่ขยับเลยนะครับถ้าถ้าสังเกตนะครับก็ตัวรถเนี่ยตัวรถที่เรานั่งเนี่ยมันมีการขยับนะแต่ว่าภาพข้างนอกมองออกไปข้างนอกเนี่ยจะเห็นว่ามันมันมันไม่ขยับอะเออรถจะสั่นแต่ว่าตัวกล้องเองเนี่ย ตัวกันสั่นดิจิตอลเองเนี่ยสามารถทำให้มันดูภายนอกมันดูไม่สั่นได้นะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับ แล้วก็ไอตัว Boost ของเขาเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะปรับระดับได้หลายระดับด้วยนะครับอ่าอันเดิมเนี่ยมันแค่เปิดปิดหรือว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับอ่าแต่อันเนี้ยสามารถปรับได้หลายระดับนะครับอยากให้มันกันสั่นน้อยกันสั่นมากจนกระทั่ง boost ไปเลยเอาสุดๆไปเลยก็ก็สามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับปรุงในส่วนของ HyperSmooth นะครับก็คือว่าสามารถใช้งานได้ทุก frame rate นะครับก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในส่วนของ Hero เจ็ด เนี่ยเขา จะใช้ได้ที่ frame rate สูงสุดที่ประมาณหกสิบเฟรมนะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ได้ถึงสองร้อยสี่สิบเฟรมเลยนะครับใช้ยาวๆเลยนะครับทุก frame rate ก็สามารถที่จะใช้ HyperSmooth สองจุดศูนย์ ได้นะครับอ่ามันก็จะมีการ crop แบบธรรมดาปกติของเขาไปนะครับซึ่งก็เท่าที่เราเห็นนะครับก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากนะครับผม อย่างที่สองก็คือตัว TimeWarp นะครับ TimeWarp เนี่ยอันเดิมมีอยู่แล้วแหละอ่ามันก็ถ่ายคล้ายๆ Time Lapse นะครับเหมือน Hyperlapse อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่ามันเป็นวิดีโอที่เร่งความเร็วนะอ่าตัวนี้นะครับปกติเนี่ยถ้าเราจะถ่าย Time Warp เนี่ยก็คือเราก็ถ่ายแบบไปปกติเลยใช่ไหมก็ไม่สามารถที่จะหยุดเอ่อถ้าหยุดก็คือหยุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Time Warp เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อ่าเช่นเดียวกันนะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ซึ่งสามารถที่จะกดให้มันเล่น speed ปกติได้นะครับแล้วก็สามารถสลับได้ได้ได้สบายๆเลยนะคือสามารถที่จะสลับไป Time Warp แล้วก็มาหมดปกติ Time Warp ปกติอะไรเงี้ยได้เรื่อยๆนะครับตลอดคลิปเลยจนกว่าเราจะพอใจเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยมันสนุกมากนะครับก็ผมก็ได้ไปลองมานะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยในในใน GoPro Hero แปด ตัวนี้นะครับอันนี้สนุกมากนะครับทีนี้ครับอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัว GoPro Hero แปด ตัวนี้นะครับก็คือการเลือกมุมมองในการรับภาพนะฮะระยะในการรับภาพคือ ปกติเนี่ยมันก็จะมีตัว narrow นะครับ linear นะครับ wide แล้วก็ super view นะครับซึ่งก็สี่ระดับเนี่ยก็คือ super view เนี่ยคือกว้างสุดนะครับอ่า narrow เนี่ยก็ระยะใกล้ๆเคียงกับตัวมือถืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ตัว linear linear เนี่ยก็คือ มุมมองที่เขาพยายามที่จะไม่ให้มันมันมีความบิดเบี้ยวเยอะอะไรเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ถ่ายอะไรที่ไม่อยากให้เบี้ยวก็ใช้ linear นะครับแล้วก็ wide wide คือกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ super wide เนี่ยกว้างที่สุดนะครับซึ่งก็ ผมก็ถ่ายมาให้ดูนะครับว่ามันมันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับสำหรับระยะของแต่ละอันนะครับก็คือข้อดีตรงนี้คือมันสามารถที่จะกดจากข้างนอกได้เลยนะว่าเราอยากได้มุมยังไงนะครับก็กดเอาเลยเห็นจะๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็มีความแตกต่างกันชัดเจนนะตัวนี้ โอเคครับ ก็ถือว่ามันน่าจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกมากขึ้นนะครับผม อีกหนึ่งสิ่งครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือตัว preset นะครับเขาให้มาถึง สี่ แบบด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวเอ่อ standard นะครับ คิดอะไรไม่ออกก็ standard ไปก่อนเลยก็ได้นะครับ อย่างที่ สอง ก็จะเป็นตัวเอ่อ activity นะครับสำหรับคนที่มีกิจกรรมโลดโผนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ cinematic นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น slow mo นะครับให้เราเลือกใช้ได้ตามกิจกรรมที่เราจะถ่ายตอนนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับมือใหม่นะ ก็จะได้เลือกได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปปรับนู่นนี่นั่นให้วุ่นวายนะครับ ไอตัว preset เนี่ยมันสามารถที่จะสร้างเพิ่มก็ได้นะสำหรับคนที่เอ่อ advance ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะสร้างเพิ่มให้เป็นแบบที่ตัวเองใช้บ่อยๆก็ได้ ได้ถึง สิบเอ็ด แบบเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าง่ายมากขึ้นนะฮะตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับมือใหม่นะเขาก็น่าจะอยากให้มือใหม่ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม โอเค อันถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ on screen shortcut นะครับ ก็เขาก็จะเพิ่ม shortcut ขึ้นมานะครับ ตรง หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ด้วยอะไรที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็ลากออกมาไว้ข้างนอกได้นะครับ เดิมๆที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เปิด boost สำหรับตัว HyperSmooth นะครับ เราสามารถที่จะกดค้างหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าอยากให้ให้อะไรที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เราก็ได้กดเปิดใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เหมือนเพิ่มเข้ามาใหม่เลย ตัวนี้ยังไม่เคยเห็น อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ยังไม่เคยเห็นในตัวเก่ามีนะครับ ก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน Light Burst นะครับ ฟังก์ชัน Light Burst เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว โฟร์ เค Photo ของทาง Panasonic เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะ ในตอนที่เรากดถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ เขาจะถ่ายวิดีโอก่อนหน้านะครับ ที่เราจะกด ตัว Record นะครับ หนึ่งจุดห้า วินะครับ แล้วก็ ข้างหลังอีก หนึ่งจุดห้า วินะครับ รวมเป็น สาม วินะครับ เราจะได้วิดีโอ สาม วิกับภาพนิ่งอีก เก้าสิบ ภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไปเลือกภาพนิ่งได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ moment ไหนที่มันแบบเอออาจจะเป็น moment ที่แบบสุดยอดอะไรเงี้ยนะครับ เป็น moment แบบเสี้ยววินาทีอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของภาพนิ่งเองนะครับเขาก็จะมีการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ เขาจะมีในในส่วนของโหมด Super Photo นะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ดียิ่งขึ้นดีกว่าตัวเก่าๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในโหมด เอช ดี อาร์ เองนะครับเขาก็เพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายแล้วเก็บ dynamic นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ในภาพนิ่งเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มอัปเกรดคุณภาพขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ live stream นะครับ ก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัว Hero เจ็ด เนี่ยสามารถที่จะ live stream ได้ถูกต้องไหมครับไลฟ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ เพียงแต่ว่า ตอนที่เป็น Hero เจ็ด เนี่ยเขาจะสามารถ live stream ที่ความละเอียดสูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับหรือว่า เอช ดี นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นตัว Hero แปด เนี่ยเขา เพิ่มอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะไลฟ์ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเพิ่มอัปเกรดตรงในส่วนของ Live Streaming ขึ้นมาด้วยนะครับผม ในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับ อัปเกรดให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีกว่าตัวเดิมนะครับ ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทดสอบเลยนะครับ โดยการนั่งรถ buggy นี่แหละครับ มันก็จะมีเสียงรบกวนตามท้องถนนนะครับ เสียงรถเอง เสียงลม เสียงนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันให้ดูนะครับ โอเค ไปดูกันครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ ใช้ GoPro Hero แปด นะครับ บนรถ buggy นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางวิบากเลย แล้วก็ก็จะ test คุณภาพไมค์ด้วยตอนนี้เลย อันนี้ใช้ไมค์ของ GoPro Hero แปด อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับตามไปเรื่อย เสียงลมนี่ใช้ได้อยู่นะ ลมเย็นอยู่นะ ก็ มีระบบลบตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ผมคงไปฟังอีกทีแหละ แต่ว่าทุกคนที่เห็นตอนนี้ก็คงได้ยินแล้วนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ GoPro Hero แปด นะครับที่ผมไปทดสอบมานะครับ ก็ตอนแรกผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอนเปิดตัวนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยธรรมดานะก็มีการอัปกดองอัปเกรดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันดู ว้าวอะไรมากนะครับ แต่ว่าพอได้มาจับจริง ๆแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาดีขึ้นจริงๆนะคือมันดีขึ้นหลายอย่างนะทั้งกันทรงกันสั่นเองนะครับ TimeWarp เองเนี่ยสนุกมากนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาไปเอามาก็ชอบนะถือว่าชอบเลยนะครับสำหรับกล้องตัว GoPro Hero แปด ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ที่ออกมานะครับ แล้วถามว่าเหมาะกับใครนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับ หลายคนเลยนะครับสำหรับคนที่ จะเริ่มต้น vlog ก็ได้นะครับ หรือว่ากิจกรรม adventure อะไรเงี้ยนะครับ มองหากล้อง action ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้อง action ตัวหนึ่งที่ถ่ายสนุกมากตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมือโปรที่จะเอามาใช้งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ สาย vlogger นะครับที่อยากจะ vlog แล้วก็อุปกรณ์ มีพร้อมๆมีจอพงจอพับนู่นนี่นั่นนะประมาณเนี้ยอยากจะใช้เป็น GoPro ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวรีวิวตัว GoPro Hero แปด นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเขาน่าจะขายวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า สำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็สามารถที่จะไปสั่งจองได้นะครับถ้าถ้าแบบกลัวผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้เป็นคิวแรกๆด้วยนะครับ ที่ ZoomCamera นะครับทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมวางไว้ให้ก็ได้นะครับก็เข้าไปจองอะไรกันได้นะครับหรือว่าใครดู หลังจากนี้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ ZoomCamera นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ